เสียงปืน เอาแล้ว ใครยิงใครวะ
เสียงปืนมาจากเชิงเขาฝั่งนู้น
พ่อ
เทียนหอม เทียนหอมเดี๋ยวไป
ฉันต้องขอโทษทุกๆคนจริงๆนะ แต่มันจำเป็น
แกคิดว่าจะได้ทองจริงๆเหรอ
แกจะแย่งฉันได้อะ
หุบปากเดี๋ยวพวกแกก็ตายแล้ว
เอาตัวไอ้สมัยออกมา
เฮ้ยสวัสดี
เทียนหอม พ่อหวังว่าลูกจะหนีไปได้นะ
หนูนาก็ดีใจที่ได้รับใช้ท่านนะคะ
ขอบใจมากหนูนา แต่ฉันเฉยๆอ่ะ
มันทำอะไรกันวะ
โถ่ย ตายให้มันดีกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้
โถสวัสดิ์ ตายแบบไหนมันก็ไม่ดีทั้งนั้นอ่ะ ผมลูกก็ยังเล็กเมียก็ยังสาว
กิตกาว่า แกมานี่ แกได้รับเกียรติให้ฆ่ามัน แกมัด ฆ่ามันซะ ปล่อยฆ่ามันไง
เฮ้ย แกบ้าไปแล้วเหรอเสื้อผ้า
มันจะฆ่าทำไมวะ
ฆ่ามัน เร็วเลย
อย่านะอย่านะกิตกวะ
สวัสดิ์
อย่านะอย่า อย่า
เดี๋ยวก่อน นักบุญ
ไอ้นักบุญ
ไอ้นักบุญ นี่แกยังไม่ตายเหรอวะ
ตายก็ไม่ใช่พระเอกอะสิวะ
นี่นายเป็นแมวเหรอ เจอนายทีไรเนี่ยนายรอดตายเกินเก้าชีวิตทุกที
พูดแบบนี้ผมเขินนะครับ
แต่คราวนี้แกไม่รอดแน่
ก็เอาสิ ถ้าอยากพลาดโอกาสสำคัญ
ทอง
ทอง
ทองจริงๆด้วย
มันเอามาได้จริงๆเว้ย แกนี่มันแน่มากนะไอ้นักบุญ
มีทองอยู่ในนั้นจริงๆ
แสดงว่า มันต้องอยู่ใต้น้ำ
ใช่
ใต้น้ำ
แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปเอามันมา เพราะอากาศไม่พอแน่
แกรู้ใช่ไหม
แน่นอน ฉันรู้เส้นทางที่จะไปเอาทองมา
นายจะเอายังไงก็ว่ามา
ข้าคือคนที่ไม่ยอมถอยเมื่อความโลภบวกความลุ่มหลง เมื่อบางคนพะวงกับทอง